หลอด LED MR16 รุ่น Master GU 5.3 มีขนาดให้เลือกกัน 2 ขนาดครับ ขนาด 4 วัตต์ และขนาด 6 วัตต์ รุ่นนี้นะครับขั้วหลอดเป็น GU 5.3 ครับ มีให้เลือกกันถึง 3 แสง แสง Daylight แสง Cool White และแสง Warm White ครับ หลอด LED MR16 รุ่น Master สำหรับใช้ร่วมกับไฟบ้าน 220 โวลต์ ให้ค่ามุมกระจายแสงที่ 38 องศา เหมาะสำหรับเน้นส่องเฉพาะจุด เช่น ออฟฟิศ สำนักงาน ห้างสรรพสินค้า คอนโด อพาร์ตเมนต์ หลอด LED MR16 รุ่น Master GU 5.3 หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ